สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเอ่อรถคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับ มื้อนี้ก็ ส่งมอบ รถแทรกเตอร์นะครับเนาะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ส่งมอบพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับผม ใบดัน นาผานพ่วนแล้วก็โรตารี่ ขอบคุณแล้วครับผมปลายทางจังหวัดอำนาจเจริญผมเนาะ คันนี้ก็ดาวอยู่ประมาณ แสนต้นต้นงวดย่อยสองพันงวดใหญ่ก็อยู่ที่แสนเอ็ดแสนสองนะครับพี่น้องเด้อ คันนี้ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับเนาะพร้อมใส่งานครับผม ยางหนาไม่สองเส้นนะครับเนาะกองทุกโตแล้วก็ของเหลว เช็ครั่วให้นะครับ ส่ง มอบลูกค้าทาง จังหวัดอำนาจเจริญนะ สนใจรถสภาพ สวย คุณภาพสูงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับสามารถ ผ่อนได้เนาะเนาะผ่อนได้ดาวได้ ผ่อนสูงสุดนาน เจ็ดสิบสองงวดหรือหกปีครับพี่น้อง ส่งมอบโดยปลายาวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อย ไปหาเงินหาคำมันๆครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ